ปุยรู้จักพี่ไหมปุยเอ้ย ขวางทางพี่ได้เหรอโดนตบซะล่ะ เออสมน้ำหน้านะพี่ปุยเนี่ย สมน้ำหน้า อืม พี่ปุยเนี่ยสมน้ำหน้าไม่รู้จักพี่เสือใหญ่ซะแล้ว โดนตบเนาะ นะเออ พี่ตบให้อ่ะเนาะเออ ไม่รู้เรื่อง งอนเดินหนีพึบพึบพึบแล้วน่ะ จะไปไหนเนี่ย อืม เออจะเข้าบ้านอีกแล้วเสือใหญ่จะเข้าบ้านอีกแล้ว โอ้ยเป็นขี้ข้าต้องไปเปิดประตูให้ท่านเนาะ ท่านจะเข้าบ้านแล้วครับ อือหือขี้ข้าต้องเปิดประตูให้เนาะ เอา โอ้โห ขี้ข้าต้องเปิดประตูให้ ท่านจะเข้าจะออก ท่านไปละ ท่านไปละ ไปไกลละ กินอีกละ ไปหาถ้วยชามอีกละ